สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พามารับชมสถานการณ์น้ำนะครับของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับปีนี้ครับมาลุ้นกันว่าจะท่วมหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานบ้านปือตาลนะครับ ตำบลดงสิงห์นะครับอำเภอจางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าฝายครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับของ กรมทางหลวงนะครับตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มล้นสปริงเวย์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาลุ้นกันว่าน้ำจะเป็นยังไงครับถ้าตกมาอีกสัก สองสาม วันนะครับ น้ำจากห้วยแอ่งจังหวัดมหาสารคามคาบเกี่ยวกับอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดถ้า เขาดันมาไม่แน่อาจจะท่วมนะครับตอนนี้รับน้ำจากน้ำชีครับน้ำชีก็เริ่มที่จะ ดันเข้ามาในหนองเปือตาลแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปจะถ่ายตรงที่หนองเปือตาลให้รับชมครับ ด้านนี้จะเป็นหนองเปือตาลนะครับ ปีที่แล้วครับท่วมเลยนะครับปีที่แล้วท่วมถึงตรงลาน สุขภาพเลยนะครับ นี่น้ำเริ่มล้นสปริงเวย์เข้ามาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นภาพหนองเปือตาลนะครับฝนกำลังจะตกในจังหวัดร้อยเอ็ดนะ นี่หนองเปือตาลนะครับพี่น้องครับ สถานการณ์น้ำปีที่แล้วครับที่มันท่วมหนักก็คือ มันจะล้นเข้าน้ำชีนะครับ จุดนี้ครับจะล้นเข้าน้ำชีทางด้าน ด้านนี้นะครับ แล้วก็พนังพนังถนนนะครับคูพนังถนนก็ขาด พอขาดปุ๊บน้ำก็ทะลักเข้าในหมู่บ้านเปยตาลเลยนะครับ เอาง่ายนะครับถ้าน้ำถึงตัว ราวราวแรกอะ น้ำจะล้นเข้าในหมู่บ้านทันทีนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆ จาก ที่เคยได้ดูสถานการณ์น้ำของแถวบ้านผมมานะครับ อันนี้คือน้ำจากห้วยแอ่งนะครับนี่มาจากห้วยแอ่งนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งนะครับจังหวัดมหาสารคามกับ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้ามันดันขึ้นนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับอันตรายนะครับแล้วน้ำที่มาจาก จังหวัด สารคามแล้วก็ขอนแก่นนะครับก็ลงแม่น้ำชีแม่น้ำชีก็ดันดันจากห้วยลำห้วยตัวนี้นะเข้ามานะครับ มันก็จะดันขึ้นไป ทาง ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะท่วมเป็นลูกโซ่ไปนะครับนี่คือสถานการณ์น้ำณวันนี้นะครับ ถ้าตกอีก สองสาม วันผมว่าท่วมแน่นอนนะครับก็ถ้าตกอีกประมาณ สองสาม วันนะครับผมว่าท่วมแน่นอนเลยนะครับก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้รับชมครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พี่น้องเราได้มาทำการหาปลา มาตกเบ็ด ตลอดเลยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับมาเตือนภัยครับมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ